อยู่ไหนวะ
ความสวรรค์
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกผมชื่อช่องที่ยังไม่ได้คิด
เลโซ เลส
วันนี้เราจะมาบอก decklist
ความสวรรค์
deck เจเนซิสสมบัติสวรรค์ของ Vanguard กัน เริ่มที่เกรดศูนย์เกรดศูนย์มีอะไรบ้าง ก็จะมี ใบนี้สมบัติสวรรค์แห่งอรุณรุ่ง Daylight Angel เป็นการ์ดใบใหม่จากชุด gbt14 skill บอกว่า counter blast 1นำ unit นี้เข้า
ได้
soul
สอง
ดูการ์ดสามใบบนสุดของกอง
เลสไปนี้เลส
เออสองใบสองใบ
การ์ด หนึ่งใบเข้า soul ที่เหลือลง drop zone
พลัง
ถ้าการ์ดใบนั้น
พลัง
มีชื่อสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดเราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อไปคีสมบัติสวรรค์แห่งการมองไกล Clear Angel เป็นคีไม่มี skill เป็นคีของสมบัติสวรรค์ ต่อไปคีใบใหม่จาก gbt14 สมบัติสวรรค์แห่งศูนย์กลางการระเบิดคูคุรุฮิเมะ
ไหน
จาก gbt14 เหมือนกัน skill บอกว่ายัด soul ถ้า vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่าเลือก unit ของเราหนึ่งใบบวก3,000ถ้าเรามีการ์ดที่มีชื่อว่าสมบัติสวรรค์หงายหน้าใน G Zone ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ยอีเหี้ย
ใบต่อไป อสูรรับใช้ของแม่มดชิโรมะ
แกคิว
หนึ่งใบ ไม่ต้องถาม skill ไปดูคิดอ่านการ์ดเอาเอง
เปิดห้า
จริงๆ ไม่ต้องใส่หรอกใส่ใบอื่นแทนก็ได้ ถ้าคุณไม่ชอบ แต่พวกผมใส่เพื่อความหล่อเท่ ใบต่อไป สมบัติสวรรค์แห่งกระจกเงาอาคริส skill บอกว่า เมื่อ unit นี้ตกลง drop zone จาก soul คุณ เลือก vanguard ที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์หนึ่งตัวบวก5,000จนจบ turn
อีกสอง
ต่อไปฮิวใบใหม่ของ gbt14 สมบัติสวรรค์แห่งการอุทิศตนเอล skill บอกว่า bind การ์ดนี้และ heal อีกหนึ่งใบจาก drop zone เมื่อการ์ดใบนี้ถูกเป็นค่า cost ของ gen guard สามารถ bind การ์ดสองเนี่ยใน drop zone สองใบแต่ bind เพื่อให้เราเลือกว่าเราจะหงาย dam หรือ soul charge ได้ แค่นี้แหละเกรดศูนย์
เรียกคิวอ่ะ
เก็บ
เรียกคิวเช็ค
ต่อไป เกรดหนึ่ง
สกิลเน็ก
ใบต่อไปจะเป็นเกรดหนึ่งนะครับ ก็คือ PG ใบใหม่จาก gbt14 สมบัติสวรรค์แห่งน้ำค้างแข็ง โยทุน
พีจีมาสี่
ก็เป็น PG ธรรมดาที่มี skill ล่างก็คือ bind การ์ดนี้ในสภาพหงายหน้า เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลง drop zone จาก soul คุณใน turn คุณด้วย ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายเลือกสมบัติสวรรค์
อ่ะ
แห่งน้ำค้างแข็งโยทุนจาก drop zone หนึ่งใบ นำขึ้นมือ
สามใบ
อ่ะ
ส่งของตัวมือ
ใบต่อไป สมบัติสวรรค์แห่งแผ่นยัน
พออี
X P Angel
ตี
skill บอกว่า Active เลือก normal unit ที่ชื่อแตกต่างกัน3ใบเข้าใต้กอง ถ้าคุณทำถ้า vanguard ของเรามีคำว่าสมบัติสวรรค์มันบวก3,000แล้วก็ถ้าใน G Zone เรามีการ์ดที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์หงายหน้าอยู่ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใบต่อไปทิ้งใต้สมบัติสวรรค์แห่งสายลมอวยพร Flame Angel Flap Angel นั่นแหละ ก็คือทิ้งใต้หา สมบัติสวรรค์ที่เป็นเกรด3แล้วก็ อยู่ในมือเกรดบวก2จาก gbt14 ทั้งหมดเลยสามใบนี้สี่
แมน
เนี่ยสามใบนี้อยู่ใน gbt14 หมดเลย ใบต่อไป สมบัติสวรรค์แห่งการปัดเป่า
ไลท์
Shiny Angel อันนี้ค่อนข้างเก่าหน่อย skill บอกว่าเมื่อ unit นี้เข้าช่อง rear guard เลือก การ์ดจาก drop zone สามใบที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ยัด soul แค่นั้น อ่ะเกรดหนึ่งมีแค่นี้
ไม่ติดหก
ต่อไปเกรด2เริ่มที่สมบัติสวรรค์แห่งบทกวีบรากิ skill บอกว่าเมื่อ unit นี้เข้าช่อง rear guard ถ้า vanguard เรามีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ด ติด gen break 1เลือกการ์ดที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดจาก
น้ำไหลเข้า
drop zone ไม่เกิน2ใบยัด soul เลือก vanguard ของเรา1ใบ unit นี้และ unit นั้นจะบวก 3,000 ตามจำนวนการ์ดที่เข้าไปใน turn นี้จะจบ turn
ไลท์
ใบต่อไป
ความสวรรค์
ก็คือใบนี้
แยกโซนเลสสกิล
สมบัติสวรรค์แห่งความนึกคิดเฮนิว เมื่อ unit นี้โจมตี
สล็อตสาม
อันนี้ไม่ติด gen break ถ้าสามารถให้ unit นี้บวก
ใช้สกิล
2,000 ได้ ถ้าทำ เมื่อจบการต่อสู้นำ unit นี้เข้า soul text ล่าง gen break 1เมื่อ unit นี้ถูกส่งลง
คอหนึ่งชาร์จสอง
drop zone จาก soul คุณ เลือก unit ของเราหนึ่งใบที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์
ความสวรรค์
unit นั้นบวก 3,000
เว
ใบต่อไป
ได้สกิล
สมบัติสวรรค์แห่งความพรั่งพรูเฟรย่า
บวก 4,000
skill เมื่อเข้าช่อง rear guard counter blast 1ถ้า vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือกการ์ดที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์จาก drop zone ไม่เกิน2ใบยัด soul text ล่าง gen break 2เมื่อ vanguard ของเราที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์โจมตี unit นี้บวก 3,000 สามใบนี้มาจาก gbt 4ทั้งหมดเลย สามารถซื้อเล่นได้
ความสวรรค์
ซื้อสี่กล่องจริงก็จัดเล่นได้แล้วแหละ
โซ
ต่อไปใบนี้เกรด3สมบัติสวรรค์แห่งการกระตุ้น อีดุน ใบนี้บอกว่าเมื่อการนี้ถูกทิ้งจากมือเพื่อเป็นค่า cost stride สามารถนำ unit นี้เข้า soul ถ้าทำเลือก vanguard เราบวก 10,000ต่อไป
ได้สแตน สแตนตัวเอง ได้ตัว
ฐานของเราฐานใบใหม่ของสมบัติสวรรค์ สมบัติสวรรค์แห่งปัญญาแองเจลิก้า skill เมื่อ unit นี้เข้าช่อง vanguard เลือก normal unit หนึ่งใบที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดจาก drop zone ยัด soul ถ้าทำจั่วการ์ดหนึ่งใบ stride skill ของ
ตัวนี้ไลท์
แองเจลิก้าบอกว่า counter blast 1ดูการ์ดสี่ใบบนสุดของกองการ์ด
เดี๋ยวเข้า
เลือกการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้า soul ส่วนที่เหลือส่งลง drop zone เกรด3มีแค่นี้ ต่อไปจะเป็นเกรด4นะครับ
หิน
สมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งสรรพปัญญา
หนึ่งแดง
มิโนวา skill active once per turn soul blast 3การ์ดที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ด
สาม
ถ้าคุณทำ เลือกการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่ใน
เท่ากัน
G zone ที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้หงายการ์ดไปนั้น ถ้าคุณทำบวก10,000บวกได้ ต่อไป skill gen break 3 ของมิโนวา
จบเทิร์น สองสี่หก
soul blast 6 การ์ดที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดและทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ
แปด
เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีสามารถจ่าย cost
ไหน
ถ้าจ่ายเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี จะ stand unit นี้และ unit ทั้งหมดที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดและ unit นี้ได้-3จนจบ turn ใบต่อไป สมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งดอกบัวมุสเปล ใส่ไปทั้งหมด 3 ใบ skill ใบนี้บอกว่า Active Once per turn เหมือนกัน เลือกหงายการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่บน G Zone ของคุณ1ใบ
ได้คือ
และเรา soul blast กี่ใบก็ได้ เลือก rear guard ตามจำนวนที่เรา soul blast ออก unit เหล่านั้นบวกตัวละ 4,000 จนจบ turn ถ้าคุณ soul blast 3ใบหรือมากกว่า เราจั่วการ์ดหนึ่งเราเลือกระหว่างจั่วการ์ดหนึ่งใบหรือหงาย dam หนึ่งใบ ใบต่อไป
เอาแวน
มหาเทวดาดูมเรส
ฮิว
skill active once per turn เหมือนกัน soul blast 3เลือก rear guard ของคุณไม่เกิน2 ใบ unit ทั้งหมดบวก5,000และถ้าจำนวนการ์ดใน
ไม่เกินและหา
soul คุณมี2ใบหรือต่ำกว่า เราได้ soul charge 3ต่อไปจะเป็นใบนี้ ขอโทษ มหาเทวดาดูมเรสใส่4แล้วใบสุดท้าย แล้วส่วนต่อไปเป็น gen guard ก็จะมี เทพธิดาแห่งผ้าทอลายเฉียง แทงอุด skill เมื่อ unit นี้เข้าช่องการ์ดเลือก rear guard หนึ่งใบ เลือกการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ unit นั้นจาก drop zone ไม่เกิน3ใบยัด soul ถ้านำเข้าไป1ใบหรือมากกว่า shield เพิ่มขึ้น10,000ใบต่อไปเป็นการ์ดเป็น gen guard ใบใหม่ของสมบัติสวรรค์ สมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งเมตตาเอล skill บอกว่าเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่องการ์ด เลือกการ์ดไม่เกิน4ใบจาก drop zone คุณที่เกรดแตกต่างกัน นำการ์ดเหล่านั้นเข้า soul คุณ ถ้าเข้า soul 2ใบหรือมากกว่าบวก5,000ถ้าเข้า soul 4ใบหรือมากกว่าบวกอีก10,000แล้วก็ วีรสตรีสงครามแห่ง ฉัตรสวรรค์ ฮานะซัสกิ skill บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่องการ์ดเลือก rear guard หนึ่งใบ ถ้ามีการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit นั้นใน
สกิลนี้มันเป็นไงนะ
soul บวก10,000
ถ้าเห็นการ์ดเกราะแดงแล้ว
แล้วก็ ใบนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
แล้วก็สามารถสกิล
เซรอสดราก้อนแห่งสวรรค์สุดปลายฟ้า อันติมา
โซชาร์จเกตกับโซที่เป็นโนโมการ์ดแล้วก็
ใบนี้บอกว่า counter blast 2เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard เลือกการ์ด4ใบจากกองการ์ดเรา2ใบ call ลงช่อง rear guard อีก2ใบโปะไว้ใบบนสุด ก็จบไปแล้วครับสำหรับ list deck สมบัติสวรรค์ของเราในคลิปนี้ ถ้าอยากดูวิธีเล่นก็ไปดูในคลิปเอาเดี๋ยวผมลงให้อีกทีหนึ่งถ้าไม่ขี้เกียจ
มัน
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่คิด
ใช่ถ้าไม่ขี้เกียจ
ปล่อยไป รอบ รอบนี้
มีอะไรบ้าง นี่
ชุบ
สมบัติสวรรค์แห่งแผ่นยัน
บวก 3,000
Expel Angel skill บอกว่า Active เลือก normal unit ที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดที่แตกต่างกันกับเข้าใต้กอง ถ้าทำว้ายเหี้ย ถ้าทำ unit นี้ <laughs> ความไหลตามน้ำที่ซอย
ตีข้าง
ถ้าทำ unit นี้ บวก3,000แล้วก็ถ้าเรามีการ์ดที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ไงหน้าใน G zone ได้จั่วการ์ดทั้งหนึ่งใบเนี่ย
ได้
ใส่4ไปเลย ใบต่อไป ทิ้งไต้ของสมบัติสวรรค์ ใบนี้ ใส่4ใบก็เป็นทิ้งไต้หา3ธรรมดา แค่นั้นแหละ เป็นทิ้งไต้หา3ธรรมดา
ตัดมา
ใบต่อไป เป็นการ์ดเก่า
เวคิวเช็ค
สมบัติสวรรค์แห่งการปัดเป่า Shiny Angel
แตน
ใส่ไป4ใบ
บวกแค่นี้หลังบวกแค่นี้
เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่ นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ใส่ไป4ใบ สัตว์ได้ถ่ายใหม่เลยเฮีย
แตน จบ
ไม่ตัดผมวันเนี้ย
มือไม่มือ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกผมที่ช่องที่พวกเรายังไม่ได้คิด
ตอบไปก็ได้ผมได้
วันนี้พวกผมจะมาบอก deck profile ของเจเนซิสสมบัติสวรรค์
พลังให้ดีแฮงเจอร์
ที่เติม GPT 4 ไว้แล้วนะ
12นะ
อันดับแรกเกรดศูนย์เกรดศูนย์มีอะไรบ้าง
เสร็จ
เกรดศูนย์จะมี
แต่งโจทย์
ใบนี้ตัวเริ่มสมบัติสวรรค์แห่งอรุณรุ่ง Daylight Angel skill นี่ใบนี้
ต่อต่อต่อ
รถไอติมไอ้เหี้ย
ไอ้จออย่ารถที่เร็วที่สุดในโลก
อย่าขำดิ อย่าขำดิ
และนี่คืออะไร
ถ้าทำก็ทำ
มาจากไหน
ข้างข้าง
เอาใหม่
ถ้าทำก็ทำ
เนี่ยมาจากไหน